สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เราอยู่ในแปลงนี้แล้วเนาะ แปลงปลูกฝรั่งแบบดินทรายเนาะลงปลูกไปได้เก้าวันแล้วเดี๋ยวพามาดูกันเนาะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรไปบ้างในระยะเวลาเก้าวันคืออยากอัปเดตให้ดูตลอดเนาะแปลงนี้ อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องเนาะตำบลบ่อสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ ลงปลูกไปได้เก้าวันแล้วเดี๋ยวพามาดู เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ได้ทดลองอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เริ่มเรียนรู้กับดินทราย ได้นิดนึงเก้าวันจะไปเอาอะไรมากมายเนาะแต่ก็จะอัปเดตให้พี่ๆดูเรื่อยๆเนาะแดดกำลังแรงเลย โอเคเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูกันครับ เก้าวันแล้วไม่มีตายเลยแล้วก็เปิดน้ำครั้งเดียววันแรกที่ปลูกนั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่ต้นแรกเลย แป๊บหนึ่งเดินไปก่อนหัวแถวเป็น เฟิร์นหงมี่ ดูให้ดูแตกยอด แตกแล้วนะรากเริ่มเดินแล้วนะเดี๋ยวจะเริ่ม ให้น้ำหมักเป็นสูตรไคโตซานกับ น้ำหมักปลาเนาะนี่เริ่มแตกแล้ว นะมันสว่างไปปะเดี๋ยวต้องขอลดแสงนิดนึงนะครับ แตกยอดแล้ว เรียบร้อยไม่มีตายเลยเนาะ แล้วก็แปลงนี้ทดลองหลายอย่างนะปลูกแบบเอียงด้วยเดี๋ยวพาไปดูกัน เดี๋ยวให้ดูทุกต้นเลย แตกใหม่หมดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญเลยนะ คือคุมดิน อันนี้ลมพัดเนาะดินมันเอ้ยคุมด้วยไอ้นี่ ใบอ้อย เห็นไหม แตกยอดเลย แปลงนี้อ๋อหัวแถวนี่ปลูกแบบ ธรรมดาเนาะตรงๆปักไม้อ่าเลยเลยต้นนี้ ดูดูดู เห็นไหม สวยแล้ว เริ่มแตกหมดแล้วเก้าวันเองนะ ร่างเดินดีมากเลย อันนี้ไม้หลุดเนาะเดี๋ยวต้องขอมัดแป๊บหนึ่งนะครับแรงเนาะไม้หลุด เดี๋ยวค้ำหน่อย ต่อไป นี่ก็แตกหมดแล้วนะ เห็นไหม ติดดอกเลย น่ารักมากเดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะสรุปเก้าวันที่ผ่านมาเรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วก็ เอ่อให้ดูทุกต้นดีกว่า นี่ อันนี้ยังเป็นเฟิร์นอยู่เนาะ แล้วก็แถวนี้ จะเริ่มนอนแล้วปลูกแบบเอียง สี่สิบห้าองศาห้าสิบบ้างสี่สิบห้าบ้างเนาะ อันนี้เป็นหงเปาสือ ปัญหาที่เจอสำหรับปลูกนอนเนาะก็จะมีใบแห้งบ้างแต่แตกเยอะมากเลยนะ ตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวไปดู ก็แตกแล้ว มีปัญหานิดเดียวคือเวลาปลูกนอนเนี่ยใบที่เราปลูกนอนเนี่ยมันโดน โดนแสงใต้ท้องเนี่ยมันทำให้ไหม้ นะ แต่ก็แตกใหม่มาแล้วนะ ก็ไม่ได้ตายไม่ได้อะไรนะ แถวเลยยาวไปนู่นส่วนล็อกนี้ยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าติดปลูกอ้อยอยู่พอดี เพื่อนเราปลูกอ้อยอยู่เนาะอ่ะเห็นไหมอันนี้เอ็น เอ็นสี่สิบห้าองศาเมื่อกี้เหมือนจะเอ็นเยอะไปเนาะ ก็มีใบไหม้บ้างแต่ก็ ให้ดูดินเปิดน้ำมันเดียวนะ ดูดู นี่ ยังชื้นอยู่เลย ด้วยการคุมดินนี่แหละแต่แตกเนี่ยดูดิ เห็นไหม แตกดีมาก มันจะแตกแล้วนี่หงเผาเสือนะ ฮะ นี่เป็นหงนี่ต้นนี้โอ้โหต้นนี้แตกสวยเลย นะ จริงๆไอ้ตรงโคนเนี่ยต้องต้องแหวกหน่อยเนาะแต่พอดีลมมันพัดเนาะ ต้องแหวกขนาดนี้ กิ่งเขาจะได้โดนแสงแล้วจะแตกได้ไวขึ้น งามเลยนะ อันนี้ทดลองให้เห็นเห็นเลยนะปลูกนอนปลูกตรง สวยไหม นี่ แตกยอดดีมาก ผมก็ซื้อ คือข้อดีของใบอ้อยอย่างหนึ่งอะเนาะคือด้วยความที่เขาใบใหญ่ไม่เหมือนฟางนะฟางบางทีคุมแน่นๆน้ำไม่ลงนะอันนี้มัน น้ำมันลงดีอะคือมันก็ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีมาก ก็รอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ คุมฟางเนี่ยต้องว่าเป็นอะไรที่สำคัญแล้วนะอันนี้เป็นคุมใบอ้อยเนาะเห็นไหมนี่ก็แตก แตกสวยเลย เดี๋ยวเราไปดูแตงโมตรงนู้นกันบ้าง เออผมสังเกตว่า ปลูกเอียงเนี่ยมันมันแตกยอดไวจริงๆนะเก้าวันเองอันเนี้ย เห็นไหม เอียงน้อยเอียงมากก็ลองลองไปเนาะ ต้องว่าเอียงประมาณขนาดนี้น่าจะแตกยอดดีนะ อันนี้ก็ยังเป็นหงเป่าสือนะ แต่ใบมันค่อนข้างจะปลิวมาคุมโคนเยอะไปหน่อยเนาะ ตรงมั่งเอียงมั่งเห็นเห็นกันไปเลยเนาะ นี่ก็แตกดี ใบเก่าเริ่มสลัดแล้วอันนี้ก็ เห็นไหมมดเริ่มมา เดี๋ยวอีกปัญหาหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยๆแก้ไปค่อยๆดูไป นี่เป็นแตงโมเนาะ แตงโมก็ปลูกปลูกตรง ปลูกตรงก็แตกแล้วนะฮะ เก้าวัน อันนี้แปดวันด้วยแตงโมนี่ปลูกที่หลัง นะครับดูความชื้นเนาะเราคุมดินให้น้ำรอบเดียวนะมีฝนตกเมื่อวานหน่อยนึง ก็ยังชื้นอยู่ แตกสวยเลย ก็ไม่ตายสักต้นเลยนะ นี่ก็แตงโม ฮะ ดีจังเลย แตกดีจังเลย โอเคเดี๋ยวมันจะมีสามต้นที่ต้อมเคยถ่ายคลิปไปครั้งแรกเลยเนาะที่สอนพี่ม่อนเพื่อนต้อมเนี่ยปลูกเนาะ อันนั้นเจอปัญหา ก็มาปรับใช้กับแปลงนี้อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูกันเนาะ นี่ที่ปลูกคลิปแรกเลยนะที่เอามาปลูกสามต้นนะเนาะ อันนี้ได้เรียนรู้ก่อนเลย อันนี้หงเป้าสือหงเป้าสือดูเลย คือปลูกครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้คุมโคนแล้วก็ไม่ได้รดน้ำไปสองสามวันเนาะพอติดปลูกอ้อยกันอยู่พอตอนหลังมาคุมโคนเนาะแล้วก็รดน้ำเพิ่มแตกแล้วตอนแรกนึกว่าจะตายไม่ตายนะ ฮะแตกยอดละ เฟิร์นหงมี่ก็เกือบไม่รอดเนาะไม่เห็นทันพอดี ก็หลังจากคุมโคนไปแล้วก็เริ่มแตกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเข้าร่มไปสรุปให้ฟังเนาะว่าเก้าวันที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรบ้างเนาะแล้วก็มีแนวทางอะไรยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันครับ ครับผมก็ขอหลบร่มหน่อย โอ้มันก็ยังร้อนอยู่นะนะสี่ห้าโมงแล้วนะเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วเนาะเห็นทาง รัฐเขาประกาศมาแล้วว่าเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ก็เก้าวันที่ผ่านมาเนาะต้อมก็มาบ้างไม่มาบ้างอะเนาะอ่าก็จะมาได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะเนาะก็ ครบอาทิตย์ก็มาดูทีหนึ่งอันนี้เก้าวัน อ่า ปัญหาที่เจอก็คือดินทรายเนี่ย อุ้มน้ำไม่ดีเลย แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ วัชพืชอะเนาะอันนี้เป็นใบอ้อยนะคุมคุมโคนไว้อ๋อก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับจะว่าน้ำไม่พอแต่พอเราคุมคุมโคนไปแล้วคุมโคนด้วยใบอ้อยเนี่ยก็รักษาความชื้นได้ดีในระดับที่ดีเลยทีเดียวแหละ แล้วก็เรื่องการรองก้นก้นหลุมอะเนาะเราก็รองก้นหลุมด้วยอินทรีย์วัตถุหมักอะเนาะเรามีจำหน่ายแล้วนะ ห้ากิโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทราคารวมส่งเนาะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยใครสนใจเนาะตัวอินทรีย์วัตถุเดี๋ยวต้องพาเดินไปดูเนาะ ก็สั่งมาได้นะใช้รองก้นหลุมดีมากเพราะว่าอินทรีย์วัตถุตัวนี้ทำจาก มูลสัตว์หมักเนาะหกเดือน ย่อยสลายเรียบร้อยแล้วก็จะมาผสม โดโลไมต์ ล็อกฟอสเฟตแล้วก็ ภูไม้อะเนาะ ก็ถือว่าใช้ดีนะคือปรับสภาพดินด้วยดินที่ไหนอาจจะเป็นกรดเป็นด่างอะไรเกินไปเงี้ยใช้อินทรีย์วัตถุหมักตัวนี้ไปก็ ก็ทำให้รากเจริญเติบโตได้ไวเนาะเก้าวันอย่างที่เห็นเลยก็ แตกหมดแล้วเนาะส่วนอีกสองร่องเนี่ยยังไม่มีเวลาปลูกเลยตอนแรกกะว่าจะปลูกสุยมี่กิมจูเพิ่มผสมผสมไปแต่ต้องคิดว่าต้องว่าจะปลูกไส้แดงพันธุ์ใหม่ๆทั้งหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นหงจวนสือเดี๋ยวไปหาพันธุ์ก่อนหงจวนสือนะเอ่อ อะไรนะ อ่าตระกูลตระกูลกิมจูแดงเนาะแล้วก็หงจวนซื่อ เอ่ออะไรอีกอะ โอ้ยอีกอีกหลายพันแดงปาบิยองแดงปัตตานีอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆสะสมเก็บสายพันธุ์มาเรื่อยๆเนาะก็เท่าที่ผ่านมาเก้าวัน ได้เรียนรู้จากสามต้นแรกนะต้อมว่ามันก็ ก็ไม่น่ายากเนาะต้อมว่านะปุ๋ยถึงน้ำถึงรสชาติดีด้วยเพราะว่า มันไม่ได้อุ้มน้ำเหมือนเหมือนดินเหนียวเนาะจากที่ลองเนี่ยแปดเก้าวันแต่ก็ยังสรุปไม่ได้เนาะตามดูกันไปเรื่อยๆตามดูกันไปยาวๆเลยก็ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเริ่มแตกยอดแล้วเดี๋ยวจะใช้น้ำหมักสูตรของต้อมเองเนาะบำรุงบำรุงต่อให้เห็นทุกขั้นตอนเลยเมื่อกี้ก็เริ่มมีอีกหนึ่งปัญหาคือเรื่องมดแล้วเนาะเดี๋ยวมดปกติต้อมจะใช้น้ำขี้เถ้าเนาะกับอ่า อันนี้น้ำดอกไม้ดองแต่รากโคนต้นเนาะแต่นี่ต้นมันยังเล็กอยู่ก็เดี๋ยวลองดูกันไปครับคืออย่างมดเนี่ยอาจจะเกิดจากความชื้นที่โคนต้นเนาะเพราะว่าเราสุมโคนต้นด้วยใบอ้อยอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงแรกนะที่ปลูกในดินทรายเนาะ ก็ เดี๋ยวพาให้ดูเดี๋ยวพาดูกันเรื่อยๆเนาะก็ตามดูกันเป็นระยะระยะให้อัปเดตให้ดูกันตลอดเลยเพราะว่าแปลงนี้ใกล้บ้านต้อมแล้วบ้านต้อมห่างจากนี้เจ็ดสิบโลเนาะก็ขับรถไม่ได้ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็ส่วนแปลงที่นครสวรรค์ที่พ่อกับแม่ทำอยู่แปลงนั้นคือทำผลจำหน่ายเลยเชิงพาณิชย์เนาะก็ทำฝรั่งอินทรีย์จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นกิมจูสุยมี่แล้วก็มีไส้แดงบ้างนิดหน่อยแต่แม่แม่ต้องอ่าจะหนักไปทางไส้ขาวแกชอบฝรั่งไส้ขาวมากกว่าเนาะทางโน้นก็เดี๋ยวกลับมาอะไรก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นกระท่อมต้นไม้แทบทุกชนิดเลยเนาะอันนี้เราก็อยู่ในแปลงอนุบาลนะตอนนี้ต้อมจำหน่ายกิ่งพันธุ์เองแล้วด้วยนะอ่า มีฝรั่ง หลักๆเลยก็คือเฟิ่นหงมี่หงเป่าสือแตงโมสุยมี่กิมจูสาลี่ทองสาลี่ไรมาเลยเนาะสีทองสาลี่สาลี่ทองแล้วก็แป้นแต่แป้นเนี่ยไม่ค่อยเอามาแป้นแป้นลุ่มใหญ่เนาะก็แต่ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้เนาะอย่างแป้นอะไรพวกนี้เราก็จะมี ชมพู่ทับทิมจันทร์ยักษ์ใต้กอกยักษ์มันจะมะกอกน้ำมะกอกยักษ์เนี่ยเหลือรอดมาสิบสี่ต้นเนาะแล้วก็ล้มแปลง ล้มต้นต้นแม่เข้าไปแล้วเพราะก็สูงจัดแล้วก็พี่คิงเขาจะ เขาเรียกว่าไงทำแปลงใหม่ก็เลย ขยายพันธุ์มาได้แค่สิบสี่ต้นแล้วพี่คิงเขาให้มาสองต้นแล้วเราก็ จะเก็บไว้ปลูกเนาะไว้ทำพันธุ์ก่อนสำหรับใครรอมะกอกยักษ์ที่เคยลงไปในช่องก็อดใจรอนิดนึงอาจจะใช้เวลาหน่อยเนาะแต่ก็เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆเนาะ โอเคครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามเนาะของการปลูกฝรั่งปลูกพืชบนพื้นที่ดินทราย ก็เริ่มเริ่มเข้าใจบ้างแล้วนิดหน่อยยังยังมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องแมลงที่ยังไม่ยังไม่เคยเจอกับสภาพแวดล้อมกับสภาพดินแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนใครสนใจพันไม้ก็เบอร์ต้อมตรงเลย ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หรือสนใจปุ๋ย น้ำหมักชีวภาพ มีสี่สูตรแล้วเนาะบำรุงต้นช่วงช่วงปลูกใหม่ไปจนถึงบำรุงดอกเนาะก่อนการทำผลแล้วก็บำรุงผลขยายผลสูตรขยายผลทำให้ผลสวยงามเนาะใช้ได้กับพืชทุกชนิดก็แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุย่อยสลายเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้มีผสมภูไม้ โดโลไมต์แล้วก็ล็อกฟอสเฟตมาด้วยก็ใช้รองก้นหลุมดีมากแล้วก็บำรุงต้น สูตรนี้โพแทสเซียมสูงใช้สำหรับ ปรุงรสชาติให้ฝรั่งได้ดีมากเลยโอเคครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ